ครับผมเราจะต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาคลายลานกันนะครับผมคลายลานครับมี2วิธีนะครับ วิธีแรกเราจะคลายที่สะพานทับมาครับ วิธี2เนี่ยคลายที่เฟืองม้วนลานนะครับ ในกรณีถ้ามีลานเยอะๆนะครับ เราก็จะคลายที่เฟืองม้วนลานนะครับ วิธีการเบื้องต้นครับคลายแบบนี้นะครับ หมุนเฟืองม้วนลานครับ แล้วก็ เอาปักคีบแตะข้างนะครับ ด้านนี้ไว้ครับ ชุดล็อกลานเนี่ยฮะมันก็จะค่อยๆคลายออกมานะครับ โอเคหมดแล้วครับ นี่เราก็จะถอด เฟืองม้วนลานออกมาได้เลยครับ ลูกค้าแจ้งว่าตัวนี้ล้างเครื่องแล้วนะครับ ล้างเครื่องมาแล้วครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนชุดกระปุกลานทั้งชุดเลยนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนกระปุกลานทั้งชุดครับ กระปุกลานลูกค้านำมาเองนะครับ ลูกค้านำมาเอง เราเพียงแค่เปลี่ยนลานนะครับ ให้ลูกค้านะครับ โดยไม่ต้องรื้อนะครับ สะพานชุดเดินเวลานะครับ ไม่ต้องรื้อครับ ค่อยๆตะแคงออกนะฮะ ตัวนี้มี stop นะครับ ตัวนี้ตัว stop จากออกนะครับเวลาถอดต้องระวังมันกระเด็นหายนะครับ